สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะแนะนำวิธีการแก้ไข ไฟล์นะครับ csv นะครับไฟล์ .csv เนี่ยเป็นตัวขอมตัวต่างด้าวนะครับอ่านไม่ออกนะครับไม่เป็นภาษาไทย มีวิธีการแก้แบบง่ายๆนะครับแค่ไม่กี่ขั้นตอนนะครับแก้อย่างไรนะครับให้อ่านออกนะครับให้ใช้งานได้อ้าวมาดูกันครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเจอกันเป็นคลิปแรกนะครับก็อยากจะรบกวนให้กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับ อย่างสมมุตินะครับปกติแล้วเนี่ยไฟล์นะครับที่เป็นไฟล์ csv นะครับผมจะลองเอาไฟล์จาก csv นะครับซึ่ง ส่วนใหญ่นะครับที่มีปัญหาที่เคยเจอก็จะเป็นนะครับเอามาจากไฟล์ SchoolMit นะครับผมก็จะเข้าไปใช้งานใน SchoolMit นะครับแล้วผมจะลองดาวน์โหลดไฟล์มาให้ดูสักไฟล์หนึ่งนะครับก็เข้ามาที่ ผู้ดูแลระบบตรงนี้นะครับ อะไรก็ได้นะครับเป็นที่เป็นไฟล์ csv นะครับที่มันอ่านไม่ได้หรือไฟล์ Excel ก็แล้วแต่นะครับ ผมจะลองดาวน์โหลดข้อมูลนักเรียนนะครับ ประวัตินักเรียนสักคนหนึ่งนะครับสักชั้นหนึ่งนะครับอ่าสักเอาชั้นมมสามแล้วกันนะครับชั้นมสามนะครับ อ่าแล้วก็ค้นหานะครับก็เขาก็จะบอกว่าชั้นมสามมีทั้งหมดกี่คนนะครับมีนักเรียนยี่สิบเก้าคนชายสิบหญิงสิบแปดนะครับอ่าแบบนี้แล้วนะครับพอเราเจอแบบนี้แล้วนะครับมาที่ข้างล่างนะครับที่ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับเป็น Excel นะครับกดไปตรงนี้นะครับเพื่อดาวน์โหลดนะครับมันก็จะดาวน์โหลดว่ามสามทั้งหมดนะครับอ่าเขาก็จะบอกว่ามสามทั้งหมด อ่าผมลองคลิกเปิดนะครับ ที่ไฟล์ที่บอกว่ามสาม all หรือมสามทั้งหมดพอเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยครับมันเป็นไฟล์ csv ครับเป็นไฟล์นามสกุล csv แต่มันเป็นตัว ตัวหนังสือที่อ่านไม่ออกแบบนี้ครับ เป็นตัวหนังสือที่เข้ารหัสแบบนี้อ่านไม่อ่านไม่ได้นะครับเราจะเอาข้อมูลนี้ไปใช้ก็ใช้ไม่ได้ ผมมีวิธีการที่จะทำให้ไฟล์ csv ตรงนี้นะครับสามารถใช้งานได้ผมปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับ ผม ขอเปิดหน้าต่างใหม่ตัวนี้ขึ้นมานะครับหน้าต่างใหม่ไม่ระบุตัวตนผมจะเข้าไปล็อกอินด้วย Gmail อื่นนะครับผมจะเปิดให้ดูนะครับก็คือสมมติเราก็ล็อกอิน Gmail ของเรานี่แหละครับแต่ของผมมันข้อมูลมันเยอะนะครับเผื่อเวลาอัปโหลดขึ้นไปแล้วมันจะยากผมขอเปิดอีเมลนี้นะครับแล้วก็เปิดไปที่แอป Google นะครับวิธีการก็คือเราล็อกอินด้วยอีเมลของเราให้เรียบร้อย แล้วไปที่ปุ่มเก้าปุ่มตรงนี้นะครับหรือแอป Google แล้วก็เปิด Google Drive ขึ้นมานะครับ พอเปิด Google Drive ขึ้นมานะครับอ่าเราก็พักเอาไว้นะครับ ย่อเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ไปเปิดไฟล์ที่นี่นะครับ ผมเมื่อกี้ดาวน์โหลดมาชื่อมสามนะครับมสามอนี่นะครับมสามทั้งหมดเนี่ยนี่เป็นไฟล์ .csv นะครับ ผมก็ลากตัวนี้มาเปิดนะครับ คืออัปโหลดขึ้นไปอ่าอัปโหลดขึ้นไปที่ Google Drive นะครับ แบบนี้นะครับอ่าอัปโหลดขึ้นมานะครับ ไฟล์ก็เล็กนิดเดียวครับ แป๊บเดียวเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับเนี่ยนะครับที่บอกว่ามสามอเนี่ยนะครับ พอเอาอัปโหลดขึ้นมาแล้วนะครับ พอเราอัปโหลดขึ้นมาที่ Google Drive เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเปิดด้วย Google Sheet นะครับ ก็คือคลิกขวาที่ไฟล์ แล้วก็คลิกไปที่เปิดด้วย Google Sheet นะครับ เปิดไปที่ Google Sheet พอเปิดด้วย Google Sheet นะครับอรอสักครู่นะครับเขากำลังประมวลผลข้อมูลอยู่นะครับ เพราะมันเป็นการ เปิดแบบออนไลน์นะครับ เห็นไหมครับ พอเปิดขึ้นมาที่ Google Drive นะครับ อัปโหลดขึ้นมาที่ Google Drive แล้วเปิดด้วย Google Sheet เห็นไหมครับ ข้อมูลตรงนี้ก็ จะ สามารถอ่านได้นะครับ เป็นข้อมูลที่เป็นภาษาไทยให้เราเรียบร้อย มีข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างของนักเรียนทั้งทั้งชั้นนะครับ ที่เราต้องการ ทีนี้ วิธีที่เราจะนำลงกลับไปใช้เป็นแบบออฟไลน์ที่ในเครื่องของเราเนี่ยในโน้ตบุ๊กใน พี ซี ของเราเนี่ยทำอย่างไร นะครับ วิธีการนำไปใช้นะครับนำกลับไปใช้ให้มาที่ คำว่าไฟล์ตรงนี้นะครับ มาที่เมนูคำว่าไฟล์ แล้วคลิกไปที่ การดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดแล้วเราให้เราดาวน์โหลดให้เป็น Microsoft Excel หรือ .xlsx แบบนี้นะครับ กดปุ๊บเข้าไป เขาก็จะทำการดาวน์โหลดลงมาให้ตรงนี้นะครับอพอดาวน์โหลดลงมาตรงนี้เสร็จปุ๊บอ พอเสร็จแล้วนะครับ เราลองเปิดดูนะครับ เปิดไฟล์นี้นะครับ ไฟล์นี้นะครับเป็นไฟล์ที่อยู่ในเครื่องของเราเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ข้อมูลก็จะสามารถใช้งานได้แบบนี้นะครับเนี่ยเราก็สามารถนำข้อมูลที่ได้มาเนี่ยไปใช้งานในรูปแบบต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นไปกรอกปอพอะไรต่างๆ แล้วก็สามารถใช้งานได้นะครับ ก็จะเป็นการนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาไฟล์ เนี่ยนะครับไฟล์ csv นะครับ ซึ่งมันอ่านไม่ได้แบบนี้นะครับ อ่ามันอ่านไม่ได้ให้กลายเป็นไฟล์ Excel นะครับที่สามารถอ่านได้นี่ตัวเดียวกันนะครับเนี่ยเป็นไฟล์ตัวเดียวกันเพียงแต่ว่าอ่ารูปแบบหนึ่งนะครับ csv อ่านไม่ได้นะครับ แต่ Excel เนี่ยพอเป็น Excel มาแล้วนะครับอ่านได้ อันนี้ก็คือเทคนิคในการแก้ไขปัญหาไฟล์ csv อ่าเป็นตัวที่อ่านไม่ออกนะครับ เป็นตัว หนังสือแบบอื่นนะครับ เหมือนถูกเข้ารหัสเอาไว้นะครับ แต่ ให้กลับมาอ่านได้เป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับด้วยง่ายๆด้วยการอัปโหลดขึ้นไปที่ Google Drive แล้วก็เปิดด้วย Google Sheet แล้วก็ดาวน์โหลดลงมาเป็นไฟล์ Excel แบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์บ้างนะครับสำหรับผู้ที่กำลังมองหาวิธีการที่จะแก้ไขปัญหานะครับอยากได้ข้อมูลมาใช้งานแต่มันเป็นภาษาต่างด้าวภาษาอื่นนะครับ ผมก็แนะนำวิธีการแก้ไขให้ไปแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามานะครับเจอกันเป็นคลิปแรกนะครับยังไม่ได้กดติดตามทางช่องให้นะครับก็อยากจะรบกวนนะครับให้ กดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับชมคลิปดีๆจากทางช่องของเราต่อไปนะครับ